สวัสดีครับ วันนี้ตลอนเที่ยวตลอนกิน จะพาไปตลอนเที่ยวภาคอีสานกัน ไปดูพิธีกรรมอันยาวนานกว่าร้อยปี นั่นคือ พิธีกรรมค้ำโพธิ์ แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย วันนี้ผมจะพาตลอนเที่ยวกันที่บ้านโพนทองวัฒนา อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เขาจะมีพิธีกรรมค้ำโพธิ์ครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป ครับพิธีกรรมค้ำโพธิ์นั้นสืบทอดกันมานับร้อยปี โดยเชื่อกันว่า เมื่อมีคนป่วยรักษาไม่หาย เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายป่วย ลูกหลานก็จะต่ออายุด้วยการค้ำโพธิ์เพื่อให้มีชีวิตยืนยาวหายป่วย เป็นความเชื่อศรัทธาที่มีต่อพิธีกรรมค้ำโพธิ์ และความศรัทธานี้จะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็อย่าลบหลู่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความเชื่อนี้จะคล้ายๆกันในหลายพื้นที่ในภาคอีสาน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่ที่มีเทวดาอารักษ์สถิตรักษา ยิ่งเป็นต้นโพด้วยแล้วไม่ต้องพูดถึง ยิ่งมีขนาดใหญ่ก็จะมีสิ่งเหนือธรรมชาติคุ้มครอง โดยเฉพาะต้นโพที่ปลูกอยู่ในวัด พิธีกรรมค้ำโพธิ์มีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้สูงอายุ ให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับการเจ็บไข้ต่างๆ ถ้าคุณค่าทางครอบครัวคือ ลูกหลานได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ถึงบ้านงานแล้วครับ ในบ้านก็ไม่มีแขกมากมาย ส่วนมากจะเป็นญาติๆกัน ผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วยกันทำกระทงเก้าชั้นนี่ครับกระทงเก้าชั้น สูงประมาณคนป่วยหรืออาจจะสูงกว่านิดหน่อย ส่วนธงปักวัดจากมือถึงศอกผู้ป่วย ในกระทงก็มีเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่ข้าวตอกดอกไม้ และมีพวกเศษเล็บเศษผมของผู้ป่วย เรามาที่วัดกันครับ ชื่อวัดก็วัดสว่างโพนทอง เป็นวัดประจำหมู่บ้าน นี่ท้าวเวสสุวรรณหน้าโบสถ์ นี่ครับ ต้นโพใหญ่อยู่บริเวณวัด เขาลากทรายเพื่อไปทำเจดีย์น้อยครับ แล้วก็ก่อเป็นเจดีย์ทราย ต้นโพนี้ใหญ่มาก ขนาดสิบกว่าคนโอบก็คงเป็นได้ นิมนต์พระมาแล้วครับสององค์ ทุกคนก็เตรียมทำพิธีกันครับ ตรวจตราความเรียบร้อยกัน เชื่อไหมครับ พอจะเริ่มทำพิธีก็มีลมพัดแรงมากที่ต้นโพ ท่านลองสังเกตเงาไม้ต้นโพในภาพได้
ต่อบ่มีบ่ตึง
ทุกคนแหงนดูยอดโพกันทุกคน
ตึกต่อบ่มีบ่ปีน
ตอนนี้เริ่มสวดชุมนุมเทวดา ราวกับเป็นการเป่าประกาศให้เทพยดา รุกขเทวดาผู้รักษาต้นโพ ดลบันดาลให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นบรรเทาลดลง ลมยังคงแรงนิดหน่อยครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่ครับไม้ค้ำ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้งาม ทำจากไม้คูนหรือไม้ยอ ความยาวก็สูงกว่าผู้ป่วยนิดหน่อย ลมยังมาครับ คุณพี่เอาของเส้นไหว้บางอย่างไปไว้ที่โคนต้นโพ
อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมุสุโขสัพเพสัตตามาติจา มาริสเลตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสโย ญาติน้ำ ญาติน้ำก็จะโผล่ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
จากนั้นญาติโยมลูกหลานเริ่มกรวดน้ำกันครับ ให้ปู่ย่าตายายและเทพยดาหรือรุกขเทวดาทั้งหลาย เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลังอายัญจะโกทักขินาทินาสุปฏิทิตาติการตังหิตยสัทนะโสปะกปฏิโสยติธัมโมจายังหิตติโสเปตนะ ปุราณปนัญจปิคุณมานุปฏิตังตุเมปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ครับ กรวดน้ำกันเสร็จแล้ว ลูกหลานก็จะเอาขันน้ำมนต์ที่พระทำพิธี เอาไปให้ผู้ป่วยอาบ แล้วทุกคนก็เริ่มเก็บของ ส่วนกระทงเก้าชั้นก็ทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณสามวันถึงเจ็ดวัน ครับ เป็นไงครับคลิปนี้ เป็นพิธีกรรมค้ำโพธิ์แบบคร่าวๆ ไว้ถ้ามีโอกาสจะมานำเสนอกันแบบละเอียดกว่านี้ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขที่ได้รับชม กันนะครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ และติชม ก็คอมเมนต์กันเข้ามา สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ